กระโต้ มา มากระโต้ไปเฮือน อืม กระโต้มาต้อนรับ <laughs> อยากกินขนมแล้ว สบายดีสบายดีพี่น้องเบิดสุขูสุคน ที่เคารพฮักแพงเด้อ ตอนนี้บ่นึกอยู่บ้านของน้องประโยงบ้านกิ้วแคมเมืองเพียงแขวงไชยบุรีสบายดีอาปง ประโยงเด้ เอ้ยประโยงอยู่บ่ โดยสบายดี ผู้ใดผู้หนึ่งกันนะฮะน้องหยัง ปันดา <laughs> นีบไม่หายนึกก่อน น้อย อ่า มานี่มานี่ขนมนี่ <coughs> โดยเอาน้อยไอ้นึกซื้อมีแล้วก็ขนมแล้วก็ปลากระป๋องสีป่องเด้อ อ้าวไปเอา
ขอบใจ
อ่าขอบใจสองคนนั่นละ
ผมเข้าใจ
เออคำหูเนาะ เออ เอ่อ อยู่น้ำไผ่หน่อยพ่อแม่เด้
พ่อแม่ไปให้เนี่ย
อ้าวพ่อแม่ไปนอนให้บ่มาเถอะ
บ่
โดย เอานี่มูมูนมาได้บ่หน่อย
ตู่บ่จงสั่งจ้ะ
เอาตั้งมูนนี่มาได้บ่ โดย ไอ้นึก ไอ้นึกยืนอยู่นี่ไกลเนาะ
เข้าไปไหนไหมเข้าไปบ่
เข้ามาในไหม บ่เฮ็ดกินบ่หน่อยน้อยให้เขาเข้าห้อง
บ่
เงินห้องบ้าน
ไม่ก็บอกเอาตัวหนูไปจับ
มายงเอออาปงนั่งนี่ไงเนาะ นั่งดิ้นได้บ่ ฮะ นั่งดิ้นได้บ่
บ่น่ะ
บ่ <laughs> ขอบใจเด้อ เอาขนมให้หน่อยเลยให้น้องเลย
อันใดก็เป็นนกขนมได้เหรอ
ขนมให้น้องปลาปลาแดงปลาแดงปลาหยัง
ปลา
ปลาดิบปลาดาวบ่
ปลาดาวน้องน้องบดี
สบายดี เอฟ ซี เด้อ อ่ามาแวะดิน นำน้อง ปลาโยงอาปงแล้วก็ปลาดาวเด้อ นั่งนั่งตามได้น้อย ปลาปลาอาปงเออ ยับมาอีกก็ได้เออ
อะไรพวกเราเถอะไม่ต้องเอากะ
บ่ บ่แจ้ง มามานอนนำ
ว่ามาลิ้นน้ำ
มาลิ้นน้ำสิ
เลย
เมื่อคืนนี่นอนนี่บ่นอนเฮือนเฮาเนาะ เออ ไอล่าก็นอนบ่
นอน
เลย อ่าอาปง ฝนตก
ฝนตก
นั่น ประโยงเบาเบิ่งดู
บ่
<laughs> เออ มือมือแรกนี่บ่ได้เข้าโรงเรียนนั่นบ่ ในครูบ่ขึ้น
เลย
น้องไปบ่
ไป
เออ อันนี้มันอยู่ป ห้าโรงเรียนปะประถม อ่าส่วนเอื้อยประโยงมันอยู่มัธยมแล้ว แต่ว่าตอนแรกนี่ นายครูบ่ขึ้นห้องอ่านายครูบ่ขึ้นห้องเรา อ่าบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ อ่า
อันได้มึงเอาตอนไหนแล้วไอ้ได้ไอ้ได้เราไป งั้นเราตัดตัวไอ้ก็เหรอฮะ
มันยังหน่อย
บ่
มีคนมาวะ
บ่บ่แม่ มันมันตัวจะเออเจ้าก็ต <laughs> มันตัวจะเนี่ยเดี๋ยว
<laughs>
อันนั้นเอาอะไรตัวเลย
น้อยประโยง มื้อแรกนี่บ่ได้ไปโรงเรียนแล้วเฮ็ดหยังซั่น
บ่บ่เฮ็ดเนี่ย
ฮะเฮ็ดเวียกหยังเด้ฮะเอาน้ำบ่
บ่บ่ได้ไปเอา
แล้วเฮ็ดหยังซั่น
อยู่
อยู่
นี่
เวียก แล้วแล้วเวียกนะเวียกเงิน ตักน้ำ เอาน้ำนี่ เต็มหมดแล้วบ่น้ำนะ
บ่
ฮะ
บ่บ่ได้เต้น
บ่เต็มเทื่อ
เลย
เออ
เออเอาตื้นนอกแล้วขนมนะ
ให้ไอ้ล่าไปช่วยเด้อ
เลย
ยกบ่ต้องยกหนักหลายเด้อ น้ำอ่า เฮ็ดหยังกินน่ะ
ผมก็ต้องคิดดูเหรอ
เฮ็ดหยังกิน
ยังบ่ฮู้
บ่ฮู้เทื่อ เออ กินมี่บ่ <laughs> กินมี่กินปลากระป๋อง ไอ้นึกซื้อมาให้ แซ่บบ่ กากะ กากะ
กระโตคิดดู
ปะปะเด้อปะเด้อ กะ กากะ
อันนั้นก็ให้กะกันนะ
ให้กากาเนาะ
เออ
ฮะ โอ้รถรถรถซิ่ง ซิ่งต่างเครื่องเต็ม
เอาตัวใหญ่เตแน่ตัวเจเตละสักเจเตละ
กระโต้เห็นหยังกันนะ คือว่านอนอยู่กองอะนะ
ก็ที่ตัวน้องเอาตัวใหญ่ก็
มื้อนี้เรียนวิชาหยังน้องอาปง
วิชาภาษา
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
แม่น
A A
A
B
B
C
C
D
D
E
E
F
F
G
G
H
H
I
I
J
J
K L
L
M
M
N
N
O
O
P
P
Q
Q
R
R
มันดูมองหนูอันนั้นก็มองข้อข้อขอบดกระโตกขาแน่
<coughs> ภาษาเรามากินนะ ฮะเรา A B C D ฮอตแชทนะ เราฮอตใส่เราเป็นปะ <coughs> Q R เรา
Q
R
R
S
S
T
T
U
U
V
V
W
W
X
X
ฮะ คันคอ
Đây cả để ngheจะเข้าไหม
อ่าขอไว้พี่น้อง อียังคาคอบ่นึก
กินน้ำบ่ กิน
กินน้ำบ่เอาให้ กินให้
ดื่ม
น้ำใส่นะ น้ำใส่
น้ำดื่ม
น้องน้องปายงเป่ามนใส่ได้เด้อ
นะ
เป่ามนใส่ได้
มันยังก็บ่เข้าใจ
เออตักมาก่อน ให้น้องปายงเป่ามนใส่ให้มันดี
เป่ามนต์ใส่ให้ เอฟ ซี คนติดตาม
ก็เขาเต้ฮะ ลาตา
ใจเด้อ นั่งนั่งนั่ง
เลย
อืม
อันใดเขาได้เหรอ เออตัวไม่ตัวไม่เราแล้วตัวตัวไอ้เขาเขาตาเริ่มมาเขา เดี๋ยวนะพอสี
น้ำดื่มเท่าไรหน่อย ตุกเท่าไร
สิบสอง
สิบสองพัน แพงเนาะ
ฮะ ชิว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  เราเต้
เราก็chỉ hai đâu nó đã
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บอีหลี
ไปไปถึงได้ได้ครับ กระเป๋าได้น่ะ
เราก็chỉ hai đâu nó
เกลือเป็ดเกลือไก่แล้วบ่หน่อย เกลือไก่แล้ว เกลือเกลือไก่แล้วบ่เอาข้าวโพดเอาให้ไก่แล้วบ่ ให้แล้ว น้องบุบูคำศัพท์คำว่าเกลือเกลือเป็ดเกลือไก่เกลือหมูเกลือหมา
ไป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 เอาเนี่ยไปไปไปชิก่อนชิก่อน
เอาเดี๋ยวไป อ่ากินน้ำหลายๆสุขภาพดี
เดี๋ยว
อาปง มื้อแลงสิเฮ็ดหยังกิน กินหยัง
ว่าจีนอ
วาจินอ
โอ้ได้จอที่กระโต๊ะขี้ๆด้วย เอาตี
นั่งนี่ <coughs> กินหยัง ลูกชิ้น ใส่ลูกชิ้นนะ ฮะลูกชิ้นอยู่ใส่หน่อย
เอาไปจ้า
กินหมดแล้ว
เอา ได้
ถามว่ามื้อแรกนี่สิกินหยังนี่สิถามอนาคต แล้วไปไปไป ไปต่ออดีต ฮะ กินหยัง
ปองปลา
อ้าวกินปองปลาปองปลาอยู่ใส่ไฟซื้อให้
ให้นึก
ไหนนึกเห็นหยัง
ไอ้นึกปงปลา
เอาไอ้นึกซื้อปองปลาแล้วเฮ็ดหยังไอ้นึกซื้อปอง
อันได้เลยไม่อยากไกลกัน
ไอ้นึกซื้อเฮ้อโช <coughs> ไอ้นึกซื้อปองปลา
กับนี่เรียกมันเลย
เอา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 อันข้าวโพดให้มันหน่อยไปไปเกลือไก่ไปมันขี้ดื้อพด
ไป
มาปลาดิดเออปลาปลาเด้อ
เดี๋ยวไปเดินเออเป๊ะเปิ้ลเลยไกลอันไหนเนาะตาแม่
อ่าเฮ้ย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 เบิ่งกระโตขี้ดื้อแท้
แม่งก็เขาตัวน่ะนั่นนั่น
กระโตคือขี้ดื้อแท้
กระโต
กระโตกันใช่กระโตนี่
เฮ้ย
กระโตกัดอีหยังนะ
ได้ได้ปอกอะ
ฮะยังอะนะฮะฮะว่าจี
เนาะ
เกลือเกลือไก่ภาษามงว่าจังไดหน่อย
ปูไข่
ฮะ
ปูไข่
ฮะ
ปูไข่
กุ๊กไก่
ปู
ปูปูไก่อ่ะปูไก่อ่าเอ
เอาเจ๊ก็เอาเจ๊เอ้ยจริงๆนะ
มาตัดฟืนบ่
บ่มาตัด
บ่ตัดเฮาใส่อันต้นยาวเลยเนาะสำนี้เลยเนาะเออมันประหยัดดี
อันนั้นสัญญาจะกับเรื่องกับ
อืม
จริงจริง
เฮือนน้องปายงนี่อยู่มันอยู่ไกลจากอันอ่าเฮือนพระเจ้านะพี่น้องเนาะเออพระเจ้าอยู่พูดไกลๆเนาะเออเบิ่งเฮือนน้องปายงนี่ติดกับป่าพี่น้องเนาะเออ เอฟ ซี ก็อยากช่วยน้องปายงอยู่เนาะเออเพราะว่าเมื่อกี้นี่บ่นึกก็ได้ไลฟ์สดเราเอ่อมีอัน เอฟ ซี คนนึงถามว่าอยากช่วยน้องปายงแล้วสิติดต่อหาบ่นึกได้ทางใดนะนะเราบ่นึกบอกว่าอ่ามันจะมีสองทางติดต่ออยู่อ่าอยู่โปรไฟล์ YouTube ของบ่นึกเนาะเออ อยู่ในคลิปก็มีเนาะอ่าถ้าถ้าเบิ่งแต่ต้นจนจบคลิปเราอ่าบ่นึกจะมีจะเฮ็ดเป็นฉากเนาะเออจะมีสองทางติดต่อเนาะมีเบอร์ WhatsApp มีเฟซมีอันมีมี ไลน์เด้อ่าปายงไปกินข้าวอยากเข้าแล้วบ่
บ่
บ่อยากเทื่อ
บ่
อยากเข้าภาษามงว่าใช่ปลาแม่นบ่
แม่น
หม้อปลาเลยฮะ
เจ็บท้อง
หม้อปลาเจ็บท้อง
เจ็บท้อง
อ่าไปลมผู้เบา
หมูถาลุนเจ้า
ไปทาลุงเจ้าทาลุงเก่ามันผู้ลมผู้สาวเนาะ
นี่
อืมปายงเฮ็ดเวียกหยังปัวปัวไก่ปูไก่ปูปูไก่มันเกลือไก่แม่นบ่ปูปูไก่
ปูไก่
ปุกปุกอ่าคือปลูกผักปลูกหญ้าเนาะแม่นบ่
แม่
ปูปูไก่อ่าปูไก่แล้วมันเกลือเป็ดเกลือไก่พี่น้องปูปูไก่ปูเป็ดนะเป็ดภาษามงว่าจังไดเป็ดภาษามงว่าจังไดเป็ดเป็ดตัวเป็ดกับกับ
เออ อ๋อ
อ๋อหมาดิ
เอา
เอาเออไก่เด้
ไป
ไก่ไก่เนาะ
ไก่
อ่าเกือบคือภาษาลาวเนาะอ่ะปายงเนี่ยปายงว่าจังไดภาษามง
ไปยงไงไปชง
ปายงข้าวโพดเด้ข้าวโพดเด้
ปอคือปอคือดะ
บัวอันยังบ่
ปอคือ
ปกปกกือปกปกกือมันปอกกือปอกกือมันข้าวโพดแม่นบ่
แม่
เออ
อะไรเธอเจ้าก็ไม่
ซาลี่เด้คือกันบ่
เฮ้ยคือกัน
ข้าวโพดซาลี่สลอยคือกันเนาะปอกปอกกือเนาะอ่า
เราชิตามมาปอง
น้อย แม่นส่วนน้องบ่
บ่ส่วนเขา
ส่วนเขา
เฮ้ย
อ๋ออืม
กี่ดื้อเดี๋ยว
น้องปายงบ่มีส่วนซ้ำส่วนอยู่ไสนะอยู่ไกลบ่ส่วนมันแก้วน้องอยู่ไส
บ่ อยู่ส่วนไหนมอส่วนหนึ่งเองอ่ะ
น้องหยังน้องน้องเอง
เลย
อ๋ออยู่อยู่อันอยู่ติดกับอันส่วนน้องเองบ่
แม่น่ะ
อ๋อไอ้นึกไปอยู่เหมือนนั้นเห็นบ่
เห็น
เห็นไอ้นึกถ่ายบ่
เห็น
เออน้องเองงามบ่
งาม
งามปายงกับน้องเองไผงาม
น้องเองไง
อ่าน้องปายงก็งามงามคือกันเด้อืม
ไม่เธอกี่ดื้อแม่เขาจะทักคือก็จ้องจะถึงกับแม่
เห็น เอฟ ซี ทักหาน้องหลายบ่
เห็น
เออ เอฟ ซี ทักหาน้องปายงหลายบ่
ไหน
ผู้ผู้ผู้บ่าวทางใดหลาย
โมโห
ผู้บ่าวอยู่ไสหลายนะอยู่ลาวบ่หรือว่าอยู่ไทย
บ่ฮงเลยคือกัน
คือกัน ผู้บ่าวทักหาหลายแม่นบ่ผู้บ่าวทักผู้บ่าวแซดหาน้องหลายบ่ผู้บ่าวแซดหาน้องหลายบ่
บ่บ่ค่อยได้
เข้าเข้าใจนึกว่าบ่
เขาดิ
เอาคือบ่ตอบอ้ายจังคือแบบ
โอ้
อืมยากอยู่เด้เออน้อยอันทางหลังนี่ค่ายาวะอันยาอันนี้ค่ายาแม่นบ่แม่นบ่
อันนี้
ค่ายาแม่นบ่ฉีดยา
เออ
แม่นบ่
แม่น
ตายหมดเลยเนาะอันตรายเลยอืมข้าวโพดงามเนาะข้าวโพดเข้าแม่นบ่บ่แม่นข้าวโพดน้องเนาะเออมื้อนี้อากาศอ่าร้อนแฮงพี่น้องเนาะเออมีแดดแต่เช้าอ่า
ดาว
แต่เช้า
ของให้เราสมาเจ็บแล้ว
ไปใส่หรอ
mình mình
ว่าจี
bao nhiêu đó
บ่หุงข้าวบ่หน่อย
เนาะ
บ่หุงข้าวน่ะบ่บ่เฮ็ดข้าวบ่
บ่บ่เห็นละ
หลายแล้วบ่
เลยเมื่อกี้เห็นแล้ว
ไอ้นึกอยากข้าวนี่
มึงกินไหม
ฮะไอ้นึกอยากข้าว
เออกินข้าว <laughs> อยากข้าวก็กิน
กิน
เนี่ย
ได้จังไดได้จังไดไปกิน อันนี้บ่กล้ากินแล้วคันน้องบ่กิน อันนี้บ่กล้ากินแล้วคันน้องบ่น้องปายงบ่กินนะ <laughs> ปายง หน่อย ยิ้มดู
เดี๋ยว
<laughs> ปายงขี้อาย น้อย <coughs> ไปกินข้าวไป
ไปไหม
ไป ปายงอายุสิบสี่ปี เด็กน้อยอยู่
อ๋อปุ่นนี่จีหลักไอ้เราจีตา
มามากินข้าว กินข้าวกินน้ำ เดี๋ยวไอ้นึกบ่กินเดี๋ยวไอ้นึกให้น้องพวกน้องกินโอ้ไก่หลายแท้เต็มเฮือนแล้ว ปายงไก่หลายแท้ ฮะ
เดี๋ยวบ่ค่อยไล่ โอ้นี่จีหลักไอ้ไอ้เราจีนี่ เอาปุ่งเลย ปุ่งนี่น้ำหมอหรอ เออ
อาชี
จะใส่น่ะบ่ท่านอาปงอาปงกินข้าวบ่
กินหน่อย กินบ่ อาปงกินข้าวบ่
ก็ปุ่นน้ำหมอนะ
อาปงน้ำหมอบ่
บ่ฮู้
บ่ฮู้
ยังบ่ฮู้
ก็ปุ่นน้ำหมอแม่
กินเลย
เอาเขาจ้องเออเอาตัวเราให้เขาจ้องนะ
หืม
น้องหมอเจ๊ได้ไง
อืม
อาชี
อาปงว่าอาปงกินข้าวกันกันน้ำกันนี่
อ่ากินข้าวกับน้ำ
กันน้ำ
<coughs> เอ้า น้ำได้หน่อยโอ้เต็มแล้วนี่ นี่เต็มหน่อยนึง อืม อันนี้มันน้องปลายงเห็ดบ่
บ่พอ
พอเห็ด
พอให้
เอาอันนี้เป็น <coughs> โคตักน้ำพี่น้องเนาะตัก <coughs> เอาอยู่น้ำ
โอ้ย
น้ำสร้างเนาะ
ใหญ่เตะ
<coughs> กระโตกขี้ดื้อเถอะ หืม กระโตกขี้ดื้อเถอะ
ไม่รู้น้ำหมอน้ำหมอเราดำมันนะนี่ลมสุดเตะ
ถ้ากินข้าวเลยไอ้นึกบ่กินเลย พวกพวกน้องกินสิ
บ่ไทยหนูบ่กินบ่กิน
ฮะ <coughs> เอ้าไอ้นึกบ่กินแล้วบ่กินไอ้ไอ้บ่กินเนาะ <coughs> หึ
นี่บุน้ำหมอ
นอนนะฮะ
เราเรานี่น้องเหรอ
เออ
มึงจีสันหน่อย
เย้เย้เย้จำ
ไอ้นึกบ่อยากเข้าเรือ ให้น้อง
ได้สุดเตะได้
อาปง
สุดเตะสุดเตะ
แปลว่าหยัง ล้างมือว่าอย่างไร
สุดเตะ
โยเต้
นี่
โยเต้โยเต้
สุดเตะ
โยเต้
นี่
โยเต้แล้วมันแปลว่า ล้างมือเห็นบ่ อืม โยเต้โยเต้ ไอ้นึกเด้ไอ้นึกบ่โยเต้ฮะ จีโยเต้ ได้
ไม่ชอบคิดดูนะปง
หืม
อะปง ไม่ชอบคิดดูเนี่ยว่าจี
เก่า
<laughs> ไม่อยากหน่อย
เนี่ย
อยู่บ่อยู่แล้วหัว
นี่ก่อน แต่ได้นอเราชินอแล้วแม่
อาจี
ว่าอาปงเขากิน ใครไม่อยากกิน
โอ้ เอฟ ซี อยากอยากเบิ่งน้องน้องประยงเฮ็ดเวียกเด้ อ่า กินข้าวกับน้ำบ่หน่อย
เลย
อืม
เดี๋ยวsao khi đưa từ đâu mà
นี่ ปลากระป๋องหั่นเด้ เอาปลากระป๋องมากินไหมให้นึกซื้อมาให้
Ờ,
อันนี้หม้อข้าว
Đây.
หม้อข้าวน้องปายง ไผหุงข้าว
ไปยง
ปายงวะ
Đấy.
อืม มื้อมื้อเช้ากินหยังหน่อย
Hả?
มื้อเช้านี่กินหยัง มื้อเช้ากินหยัง
Ờ, ซื้อของกินกินนะเจลูซิน
อ๋อ หยังลูกชิ้น
Đấy.
อืม
Nếu mà chơi đen cả. Ừ. Chứ khi là lắm chơi đen hả?
อันนำใส่ข้าว อ่า
Này nó mà.
น้ำหมอน้ำหมอ
Đây nó mở ra bún à?
เปิ้นเนาะ
Đó.
หืม นี่ครับอ่ะ น้อยนัง
<laughs> แต่ว่าเอาต่อจ้ะ
นี่เอาปลากระป๋องมากินไปหน่อย เอาปลากระป๋องให้อันดาว
Ừ, à bông này nóขนมnó này nó em bông pa nó. Ừ. Rồi mấy เราเอาต่อจ้ะ
แปลว่าหยัง
บอกว่าปงกินขนมกินปงปลา
หืม อาทิ อ่านะ กินขนม
เอาตื้อ
อ้าว
เฮ้ยขี้ดื้อแท้
ขี้ดื้อแท
ไอ้ดื้อทางนี้
้กระโตฮะ
มันเราจะหมด
อืม แกะปลากระป๋องกินเลย
อืมกระโต กระโต กระโต
กระโตขี้ดื้อแท้ นี่ตัวนี่อืมกระจุนอืมขี้ดื้อเลย
ขี้ดื้อคืออาปงไง
อืม ขี้ดื้อคืออาปง ดื้อคือปลายงวะ
ว้า
ระวังหน่อยๆมัน ขมนะ
หมอน้องหมอช่วยเนี่ย
น้ำหมอน้ำหมอ
เป็นมือได้
มาดิ
เลย มันก็แม่
อาบน้ำแล้วบ่หน่อย
ยัง
อาบน้ำเถอะ
เขาเป็นนักเขาอ่ะ เออ น้องหมอน้องหมอ
ปุ้ง กิน อ่า บ่บ่เอิ้น เอฟ ซี กินน้ำบ่
ลื่น
ฮะเอิ้น เอฟ ซี กินน้ำเลย
กินข้าวนำกันเด้อ
เอออ่าน้องปายงมานี่
ไอซีมากินข้าวนำกันเด้อ
<laughs> มีแต่หัวอยู่เด้ <coughs> มามันยังมืดๆอยู่บ่แจ้งนิดหน่อย
อืม
เดี๋ยวเด้อให้เบิ่ง อืมน้องนั่งยัง
นี่จำได้
อืม
อืมอันได้แต่ไม่ได้ เช้าเช้าเลยต้องเอาก็ต่อ
คือกันเนาะ ให้นึกเจ็บหัวให้ อ่ากินข้าว อ้าวบัดนี้ <laughs> <coughs> ซีมกินข้าวนำกันเด้อ
จ้ะ
ห้วยยังหน่อย
อ่ะเจ๊จีน่ะจีน่ะ
ลาได้
จ้ะ
อ๋อปลาเด้อนี่กินหลายแท้ คำใหญ่แท้ ยอมกินได้เด้ออับเอ้ยอาปงกับเอ้ยปะยงกินบ่ทันเนาะเนาะ <laughs> อ๋อ
จ้ะนะ
ปลาเด้อกินหลายแท้คำใหญ่
ตาเราปะได้ปะได้
ยำบ่ทันเนาะเนาะระวังแค้นเด้อแค้นคอเด้อ
ปะได้สอง แต่ปะได้สองปะได้หนึ่งแต่เด็ก
ปลาเด้อกินเก่งแท้เนาะ คำใหญ่คัก แซ่บบ่อาปง
แซ่บ
ปะยงแซ่บบ่
แซ่บ
มื้อนั้นว่าแซ่บนี่ มื้อนั้นปะยงว่าแซ่บ แซ่บ คือน้องไม้คือกันน้องไม้ว่าแซ่บ มันแซ่บ
ของจะเอาหน่อยด้วยจีก็
เออก็น่าหรือก็
กระโตหยุด กระโตคิดดื้อหยุด
นะนั่นนะ
<laughs> ปะดาอยู่ไกลพุ่น เออ บอกบอกเป็นภาษามงดูยอมกินน่ะเด้อสิกินน้อยๆนะ กินหลายจังหน่อยแค้นคอได้กิน
อะไรนั่นแม่แม่แบบปวดทันเจ็ดให้จะป่าน่ะ
เออแค้นคอเห็นคาคอได้
มาปวดเท้า
โอ้ยคือสิอยากเข้าคัก อืมจังหน่อยก็กินอีกก็ได้เด้อ
เนี่ย
ให้ น้อง น้องปลาดาวกิน
ปะเดาว่าปะเดาอยากกินส้ม
เอ้ย <laughs> ปลาดาวอยากกินตำบักหุ่งโอ้ ปลาดาวอยากกินตำบักหุ่ง อยากกินส้ม
ปุ่นนี่ปุ่นนั่นน้องเก้านั่นหมอแต่ก็มีมันน่าไปตัวกันเนาะ
กินน้ำกินข้าวแช่น้ำทุกทุกครั้งเหมือนบ่น้อย
เลย
อืมกินข้าวแช่คันบ่มีหยังกินก็กินข้าวแช่น้ำละลาก็แซ่บเนาะ เห็นบ่
เลย
อืม กินข้าวแช่น้ำนี่จึงเก่งจึงงามเนาะ
เดี๋ยวเรานำมัน
เป็นยังไง
เอาเขา
ข้าวหมดแล้วบ่ เอาเมื่อกี้ว่าบ่อยากเข้าเลย <laughs> มันนี่คือ ยกยกมาทั้งหม้อแล้ว <laughs> พะยง ฮะ มาได้ มาได้ในกินเก่งเนาะโอ้ คือสิแซ่บคัก
อายุสเตติปจิโล
ยังหน่อย
นะบ่
ตักใส่ถ้วย
นี่เราจะน้ำหมกเขา
ให้ลาดิ
เออ
เขาเขาพอบ่หุงอีกก็ได้
พอ
เขายังหลายบ่หน่อย เขายังหลายบ่ เขาเขาเจ้ายังหลายบ่ไอ้นึกซื้อให้มัน
<laughs> ยัง
ยังอยู่ ยังจักโล
บ่บ่ฮู้
บ่ฮู้ คือบ่ฮู้ซั่น แซ่บบ่ กะกะ
ปกกานะเด้อ
ดะ
ปกกา
ปกกะ ดะปันทะ
อืม
มันยังก็
อือว่าบ่เซ็ต
บ่แซ่บเนอะ บ่แซ่บคือคือคือกินเก่งกว่าเอื้อยซั่น กินเก่งกินคำใหญ่กว่าเอื้อย
บ่บ่จะเดียมบ่
แซ่บบ่บ่สิ แซ่บบ่บ่แซ่บแต่ว่ากินเก่งกว่าเอื้อยไปยงกับเอื้อยอาปงเด้ คำใหญ่อีก ไอ้ไปยงกับไอ้
อันใดเก่งแต่คำอืออือ
เออเออเออเนาะ
อืม มันก็ต้นเนาะ ปกกาเนาะ
โอ้ยตลกแท้
เนาะ อืมเนาะกะ
กะ
กะละจิกะ
กะละจิกะ
กะ
กะละจิกะ
อืม
เออ บ่กานะ จิกะ
อืมแล้วว่า
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ
บ่แซ่บแต่กินคำใหญ่แฮงเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเห็นบ่ตักตอนใหญ่ๆเด้อบัดนี้ โอ้ยปะได้เอ้ยตลกแทนบ่โอ้ อ๋อ ปะได้บ่บ่แซ่บแต่ว่าคำใหญ่กว่าเอื้อยซ้ำ โอ้ยอยากเข้าแฮงเนอะเออจักหน่อยกินอีกก็ได้เด้อ เออบ่แซ่บเนาะแต่คำใหญ่แม่นบ่ โอ้ยตลกแท้ ปะได้ตลกแท้ แซ่บบ่บ่แซ่บแต่คำใหญ่เด้กินหลายกว่าเอ้ยอาปงกับปะยงอีก
มันมาช่วงมันตก็แม่อะ
แม่แม่น้องปะได้ไปหยังหน่อย
อยู่เฮือนนะ
อยู่เฮือน เออเป็น เป็นน้องเป็นพี่น้องอะไร
แม่ แม่น้องปะดาแม่นอา
อ๋อ
แม่นเอ้ยล้าน
อ่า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  เป็น
ต้อย
อ่าแม่ของปานปานดา แม่นน้องสาวของพ่อแม่นบ่
แม่น
อ๋อโดย <laughs> ก็กินอีกนะต้องมีกินเออซื้อมีให้ โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่นึกก็สิเดินทางกลับบ้านกันเนาะ
เจ้า
อ่ะอาปง สบายดีเด้อบ๊ายบายเด้อ ไปยง
บาย
โดยบ๊ายบายเด้อพี่น้องเนาะอ่าโอเคไป เอ้ยไอ้เมื่อก่อนเด้อไอ้เล็กเมื่อก่อนเด้อ
ไอ้นึก
ฮะ
ไม่
เออไม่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  อืม โอเคพี่น้องอ๋ออ่ะเดี๋ยววันนึงก็สิเดินทาง กลับก่อนโอ้ยหัวต่ำ <laughs> เออ ไปไอ อ่า โอเคเนาะพี่น้อง คือ มาแวะเล่นน้ำน้องเนาะเออมื้อนี้ก็ตั้งใจมาอ่าหาน้อง น้องประยงพี่น้องเนาะเออมาเล่นน้ำน้องเนี่ย อ่า ที่ต้นแห่งเนาะพ่อแม่ก็ไปนอนให้เนาะเออส่วนอายอายคนหนึงก็อ่าอยู่นำ อยู่นำอ่า อยู่นำน้องน้องสาวเนาะเออ เพราะว่าบ่มีไผอยู่อยู่นำหั้นนะเออพ่อแม่ไปนอนให้ อ่า ปายงอาปงไปโรงเรียนส่วนอ้ายหลาแม่น เอ่ออ้ายชายมัน อ่าก็ อยู่เรือนเนาะเฝ้าเรือน เออ เอ่อ ดินนี่ก็จะเป็นดินของอ่าอาเนาะบ่แม่นดินของน้องประยงเนาะดินน้องประยงบ่มีดินเรือนบ่มีแล้วก็ อ่าดินไร่ดินสวนก็เป็นอ่าดินของอาแล้วก็ดินเขาเนาะแบบเช่าที่เฮ็ดหั้นนะเออเช่าที่อ่าเช่า อ่าไร่เช่า สวนเขาเจ้าเฮ็ด อ่าไร่ปลูกข้าวพี่น้องเนาะอืม เป็นตาอีต้นแฮงเนาะเออ <coughs> มื้อนี้ก็หลานน้อยมาอยู่นำมาลิ้นนำพี่น้องเนาะเออโอเคเอาสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ ขอลาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสุขุสุขคนไปก่อนเนาะเออ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปเนาะสบายดี